นะฮะโรงงานอ้อยเนี่ยรับซื้ออ้อยเผาเนี่ยน้อยมากในพิษณุโลกของเราปีที่แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ประมาณจุดหกนะฮะก็ลดลงไปอยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลต้องการสี่ลำดับแรกนะฮะคำตอบแรกเลยนะฮะทุกท่านอาจจะไม่รู้จะตรงใจท่านหรือเปล่านะครับอลองถ้าท่านมาพิษณุโลกเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองหรือครั้งที่สิบนะแต่ว่าททท.เขา survey นักท่องเที่ยวนะฮะ อันดับหนึ่งที่นักท่องเที่ยวตอบว่ามาพิษณุโลกคิดถึงอะไร นะอันดับหนึ่งไม่รู้นะจะตรงใจท่านหรือเปล่านะครับคิดถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอันนี้คนที่มาพิษณุโลกเขาตอบอย่างนั้นนะฮะนั่นก็ทุกท่านก็คงรู้แล้วนะครับว่าที่นี่เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นคุณสิงห์วรินทร์รักษ์นะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ท่านคณะอนุกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งขอให้การใช้ชีวิตที่พิษณุโลกในสองคืนสามวันมีความสุขทุกวินาทีครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ กิจกรรมในการสัมมนาครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่สี่ในการอบรมอนุกรรมการซึ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้า ราย เวทีที่หนึ่งจัดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ เวทีที่สองจัดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวทีที่สามที่ภาคกลางจัดที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม และเวทีนี้เป็นเวทีของภาคเหนือ ซึ่งเป็น
ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการสัมมนาจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ระดับจังหวัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือนะครับ ที่มารวมกัน สามวันที่พิโลกทำให้อากาศของพิโลกเย็นลง ได้อย่างชัดเจน พัฒนา ในพื้นที่นะครับนี่ก็ต้องถือโอกาสชมเชยไม่ว่าจะอยู่กระทรวงเดียวกันก็ตาม นะครับ ครั้งนี้รุ่นนี้น่าจะเป็นเป็นรุ่นรุ่นที่สี่และรุ่นสุดท้ายของเนี่ยทางกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนี่ ที่ได้ฟังเนี่ยท่านเลขาท่านบอกว่ากองทุนฟื้นฟูเรามีมาตั้งแต่ก่อนเนี่ย เริ่มเห็น ว่ากองทุนฟื้นฟูนี่แหละที่จะเป็นที่พึ่ง ในการที่จะทำให้มีโอกาส ในการตั้งตัวใหม่ นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นที่พึ่งในมีโอกาสในการตั้งตัวใหม่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าที่มาในนี้ อาจจะไม่ใช่เกษตรกรทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็มาจากทางภาครัฐ ส่วนหนึ่งอาจจะมาทางภาคเอกชน ส่วนหนึ่งก็จะมาทางภาคเกษตรกรใช่ไหมครับ ก็มามาหลากหลายภาค แต่ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยอนุกรรมการเรามีเท่าไหร่นะสิบหกสิบเจ็ดคนนี่แหละ โดยประมาณ นะครับ ซึ่งก็มาจากหลายภาค แต่ ผม นะครับ รอให้เกษตรกร ตั้งตัวได้เมื่อไหร่ พร้อมที่จะเอาคืนเมื่อไหร่ พร้อมจะคืนให้ ไม่เปลี่ยนมือไปหาคนอื่น ก็ยังเป็นของตัวเอง นะครับ กองทุนฟื้นฟู ช่วยเก็บรักษา เกษตรกรก็ผ่อนกับกองทุนฟื้นฟู จนจบก็ได้ สินทรัพย์ตัวเองคืนไป ไม่หลุดมือนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด ณ ตอนนี้หรือณเวลานี้ นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ย ทาง ทางรัฐเนี่ย ก็เห็นความสำคัญและและอยากจะอยากจะช่วยในเรื่องเรื่องทางด้านนี้มากขึ้นท่านเลขาบอกว่าวันนี้จะมีการการการมอบเนี่ยนะ อันนี้อาจจะเป็นหนี้หนี้ที่เกษตรกรเป็นหนี้กับสหกรณ์นะบทบาทแค่นี้พอไหม ไม่พอ ถ้าหากว่ากองทุนฟื้นฟูนะครับ ไปเอาหนี้จากสถาบันการเงินหรือจากที่ไหนก็ตามหนี้ของเกษตรกรแล้วมาไว้ที่กองทุนฟื้นฟู ถ้าเราไม่สร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร ให้เกษตรกรมีศักยภาพมีความสามารถ นะครับ มีรายได้ เพื่อที่จะเอามาแก้หนี้กับกองทุนฟื้นฟูรวมถึงเอามาไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหม นะครับ ก็คิดว่าเราคงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในภาคเกษตรในยุคของพวกเรานี้นะครับ โครงการ สัมมนาในครั้งนี้เป็นการสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ แนวทางการดำเนินงาน การประสานความร่วมมือนโยบายและปฏิบัติงานร่วมกันระหว่าง สำนักงานและอนุกรรมการจังหวัดให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ตามครรลองของกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ อันจะเป็นประโยชน์เพื่อรองรับและบรรเทาปัญหาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมของเกษตรกรที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรต่อไป ในอนาคต บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการสัมมนา จัดทำแผนยุทธศาสตร์ระดับจังหวัด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคณะอนุกรรมการ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัด และขอดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้เข้าอบรมในโครงการนี้ ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปขอบคุณมากครับ
ทุนฟื้นฟูด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
อารีนะคะ ยอดการชำระหนี้แทนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์ค่ะ
เกษตรกรก็จะได้ฝากโฉนดไว้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูก่อนนะคะ นะคะ ซึ่งได้รับชำระหนี้แทนให้กับ คุณแรมโพมีค่ะ ได้รับเช็คจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบสตางค์ค่ะ
การเกษตรบางบุญนาคนะคะ ได้รับการชำระหนี้แทนจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูนะคะ จำนวนหนึ่งรายนะคะ คุณบุญชูสังเอี่ยมค่ะ ยอดการชำระหนี้แทนนะคะ หกแสนสี่พันห้าร้อยสี่บาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ
แสนสี่พันห้าร้อยสี่บาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ สตางค์ค่ะ รวมทั้งสิ้นนะคะ ในวันนี้ที่ได้มอบเช็คชำระหนี้ให้กับสถาบันเกษตรกรทั้งสิ้น ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท หนึ่ง สตางค์ค่ะ ได้รักษาที่ดินทำกินไว้กับ
ร่วมถ่ายภาพเลยค่ะ รวมกับนาง
ยกตัวอย่างเช่นยอดที่ ห้าพันกว่าล้าน อันนี้ก็กำลังจะ จะเป็นหนี้ที่ทางเกษตรกรเนี่ยเป็นหนี้กับทาง สถาบันแบงก์ของรัฐสี่แบงก์ ตอนนี้ก็จะเอาหนี้เหล่านี้ซึ่งเป็นเป็นหนี้ มาไว้ที่กองทุน ซึ่งกองทุนก็จะดูแลรักษาให้นะครับแล้วก็จะสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรให้เขามีความสามารถในการที่จะทำอาชีพเกษตรที่มีรายได้เพียงพอในการที่จะ ดูแล ชีวิต ที่มีเหลือพอที่จะมาเป็นแค่นี้ เอาแค่นี้กับเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้มา กับบ้านอะไรต่างๆนะครับ ยอด ยอดที่แปดพันสี่ร้อย
ศึกษาดูให้ถ่องแท้ นี่คือเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็ประกอบกับการจัดการนี้แล้วเราจะทำอย่างไรชีวิตถึงชาวบ้านจะดีขึ้นก็คือการฟื้นฟูอาชีพซึ่งอยู่ในเรื่องที่เราต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันพร้อม จัดการหนี้และฟื้นฟูอาชีพ ของ คณะกรรมการแก้ปัญหาหนี้นะครับเราเราก็มีเรื่องที่จะ
ครับขอขอบคุณท่านผอ.กมลวิทย์และก็ประธานจารึกวานี่เนาะวันนี้ก็ขอกราบเรียน อนุกรรมการทุกจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือของเรา ผมรัฐภูมิอัศนีครับ ผู้แทนเกษตรกรภาคเหนือของเรา ความคาดหวัง ที่จะ เห็น อนุกรรมการของเราที่ถือว่าเป็นแขนเป็นขาให้กับนโยบายที่กองทุนฟูได้ออกไป เราอยากประชาสัมพันธ์อย่างเช่นการ ขึ้นทะเบียนหนี้ ในการชำระหนี้ของสี่แบงก์รัฐไม่ใช่ว่าเออมาขึ้นทะเบียนนี้แล้วจะได้รับสิทธิ์ทันที อันนี้ช่วยประชาสัมพันธ์ทุกอย่างมีขั้นมีตอนเราต้องทำตามลำดับชั้นเนาะกองทุนฟื้นฟูก็ฝากความหวังไว้กับ อนุกรรมการของเราในการที่จะช่วย ทำงานให้กับกองทุนฟื้นฟูเราเป็นจิตอาสาเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วยังไงก็ ให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของทุนฟูเข้าถึงสิทธิ์และก็รับข่าวสารที่ถูกต้องอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกันทำครับขอบคุณครับ
มีชุดความรู้เยอะนะครับ เป็นเจ้าของสวนมะม่วงส่งออกไปญี่ปุ่นด้วยอยู่ที่จังหวัดน่าน องค์กรไหนสนใจอยากจะไปดูงานก็ติดต่อท่านได้หลังไมค์หลังเวทีนะครับ ท่านพยายามพูดถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์ อย่างนี้ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของอนุนะครับ มีงบประชาสัมพันธ์จัดลงไปในพื้นที่ อนุกรรมการต้องไปร่วมมือกันกับสำนักงานทำแผนประชาสัมพันธ์ เรามีงบให้แล้วนะครับ เพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้รับทราบ เป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยหรือกลัวเกษตรกรจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยจึงพยายามพูดเพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยมัน ไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องไปคุยไปนำเสนอแล้วก็ไปสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรของเรา แต่อย่าไปทะเลาะกับเขานะครับ เขาจะทะเลาะกับเราก็เป็นเรื่องของเขา หรือเขาจะมองเราไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา แต่ mindset ของอนุกรรมการต้องบวกนะครับ หน้าด่านหน้าแรกประตูแรกที่จะเปิดให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามา สู่กองทุนเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าอะไรครับ รักษาทรงหน่อยนะครับ รักษาทรงให้น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็สองต้องรู้จริงด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราไม่มั่นใจว่าข้อมูลนั้นมันจะใช่ไม่ใช่หรือสองเราจะเอาไปนำเสนอข้อมูลได้มาจากไหนเนี่ย รบกวนท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสำนักงานกองทุนจะมีหมดเลยนะครับ ขึ้นทะเบียนเท่าไหร่ ซื้อนี่ไปเท่าไหร่ รักษาที่ดินได้เท่าไหร่ มีข้อมูลให้หมดเลย เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเป็น ท่านชัยพรยับปั้นครับ เป็นรองประธานจัดการที่คนที่หนึ่งเชิญครับผมครับ
ครับครับก็ขอขอบคุณท่านผอ.ครับ และสวัสดีครั้งที่สองของอนุกรรมการจังหวัดภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ เอ่อ ต้องขอขอบคุณด้วยครั้งที่แล้วปีที่แล้วก็ได้เลือกตั้งมาก็ได้เป็นผู้แทนเป็นห่วงมติครม.พรุ่งนี้จะหมดเวลา จะทำยังไงดีก็ปรึกษาอนุว่าจะทำยังไงดีพรุ่งนี้จะหมดเวลาแล้ว แล้วแน่ใจไหมว่าเขาจะต่อให้ ใครมีอะไรการันตี อนาคตพรุ่งนี้วันลืนไม่มีใครรู้ ผมก็เลยเป็นห่วงพวกเราว่าตอนนี้พวกเราได้สิทธิ์กันทั้งประเทศห้าหมื่นรายทำไปหมื่นกว่าราย เหลืออีกสองหมื่นรายรุ่นสองเนี่ย เราจะทำอย่างไรเป็นห่วงเพราะเป็นหนี้ ส่วนใหญ่ของเกษตรกรคือธกส สี่ธนาคารของรัฐเนี่ยเป็นห่วงจริงๆว่าครม.จะต่อให้เราง่ายอย่างที่คุยไหม เพราะว่าอนาคตไม่มีใครรู้อนาคตสักคนนะครับขออยากในที่ประชุมเราภาคเหนือเนี่ยเราสมควรทำอะไรบ้าง เอาเชิญใครจะพูดในเวลาผมสามนาทีเชิญครับ
กรรมการกองทุนฟื้นฟูจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ผมในฐานะที่เป็นทนายก็มีความเป็นห่วงและกังวลอย่างยิ่ง เมื่อเช้าผมก็เลยไปศาลปกครองมา ไปศาลปกครองมาสรุปว่า สิทธิ์ที่เขาไปร้องศาลนะธกสไปร้องก่อนเราอีกเมื่อห้าสาม ไปร้องว่ามติ ฟ้องสามคนเลยฟ้องธกสฟ้องกองทุนฟ้องคณะรัฐมนตรีว่าให้ยกเลิกมติ แต่ แต่ศาลปกครองยกคำร้อง ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมห้าสี่ แต่เราได้สิทธิ์ทำไมถึงไม่ร้องศาลปกครองไว้มากจะหมดเวลายี่สิบสอง ผมเลยคิด ผมจะยื่นทางไปรษณีย์วันที่ยี่สิบสอง เพราะเราจะยื่นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเป็นข้อกฎหมายเพราะยังไม่หมดเวลา ระบบราชการถึงวันศุกร์ เพราะยี่สิบเอ็ดถึงวันศุกร์ผมจะยื่นทางไปรษณีย์ ร้องรักษาสิทธิ์เพราะผมก็เป็นผู้มีส่วนได้เสีย ได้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 สิทธิ์เหมือนกัน ก็มาเซ็นมอบอำนาจไว้ แต่ผมจะร้องครับผมขออนุญาตที่ประชุมแห่งนี้ จะจะเหมาะสมไหมหรือ จะมีใครคัดค้านผมบ้างถ้าคัดค้านผมก็จะไม่ร้อง
ดีไหมครับพวกเราอนุด้วยกัน เรามาเป็นห่วงพี่น้องแต่ละจังหวัดนะครับที่ได้สิทธิ์กัน นะครับที่ได้สิทธิ์
ถ้าใครจะร้องก็เดี๋ยวลงชื่อมอบอำนาจไว้ผม
ไปตามซื้อคืนต้องหกหลักแน่นอน แล้วที่สำคัญบางทีอาจจะขอซื้อคืนด้วยไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ท่านถัดไปครับท่าน ท่านยุทธศักดิ์นะครับยารังสีนะครับท่านผู้แทนจากจังหวัดพะเยาครับขอเชิญทำหน้าที่ท่านรองประธานจัดการนี้ด้วยครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็เห็นด้วยกับท่านอนุนะครับ ด้วย
จริงนะครับท่านผอบอกว่า จะของงบกลางใช่งบปกติเราได้มาพันยี่สิบหกล้านเมื่อปีหกแปดนะครับแต่นี้เราจัดการหนี้ไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านรวมหนี้ เอ็น พี เอ นะครับเหลือ หกร้อยหกสิบล้านนี่เป็นหนี้
อนุเหมือนพวกท่านแล้วกันเนาะผมเคยเป็นอนุมาประมาณปีนิดๆปีเศษๆก่อนที่จะมาเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอนุครั้งแรกเหมือนกัน สิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เราสิ่งที่ผมเข้าใจนะว่าจริงอนุเรามีหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะไปดูแลเรื่องหนี้นะครับ เราต้องพิจารณาเรื่องเงินกู้ด้วยใช่ไหมครับเงินเงิน ฟื้นฟูอาชีพ ที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ในกอกู้อาชีพนะนี่เป็นเป็นความคิดที่ผมอยากจะทำนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยให้เขามีอาชีพเนี่ยเขากลับไปทำงานเหมือนเดิมถามว่าที่ดินน่ะ เราถูกซื้อไว้นะโอเคครับอันนี้เข้าใจได้แต่ซื้อแล้วเป็นชื่อของกองทุนนะครับ ไม่ใช่ชื่อ
ครับ แล้วก็เป็นหนี้ของธนาคาร สี่ประเภทนะครับแล้วก็เป็นหนี้เพื่อการเกษตรนำหนี้มาขึ้นทะเบียนโดยนายทะเบียนเสนออนุกรรมการเพื่อพิจารณาเห็นชอบให้ขึ้นทะเบียนและหรือเพิกถอนทะเบียนหนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่หลักของท่านเลยตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้าสำนักงานเป็นคนกรองตรวจยืนยันครบถ้วนถูกต้องก็เสนออนุกรรมการจังหวัดทุกๆเดือนถ้ามีนะครับก็ใช้อำนาจของท่านได้เต็มที่เลยนะครับเมื่อขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของการ กำหนดเอ่อเรื่องของการตรวจคุณสมบัติและตลอดจนเรื่องของสิทธิในการขึ้นทะเบียนเนี่ยอันนี้ก็มี ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกู้เพื่อการเกษตรนะครับนอกจากนี้นะครับหนี้ที่นำมาขึ้นนะครับก็เขียนไว้นะครับชัดเจนนะครับ โฟทั้งหมดนี้ ถ้าเกษตรกรเดินตามขั้นตอนนี้ไม่พลาด อันที่หนึ่งอันที่สอง ถ้าเมื่อมายื่นแล้วถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตรถูกตีตกโดยอนุนะครับก็จะมีการเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้รับสิทธิ์ในการอุทธรณ์นะครับอันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่อันที่หนึ่งนะ เมื่อเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนหนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่ผ่านมันก็จะมีเรื่องของการอุทธรณ์นะครับเดี๋ยวเนื้อหาที่เอามาอ้างอิงแล้วมันน่าเชื่อถือยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะครับผมมายื่นขออุทธรณ์บอกว่าผมกู้เงินไป สองแสนบาทเพื่อไปปลูกยาง กู้เมื่อสิบปีที่แล้วต้นยางน่าจะประมาณต้นเท่าไหร่ครับ ไซส์ขนาดห้าถึงสิบนิ้วได้เส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมครับแต่พาอนุลงไปตรวจแล้วเป็นไงต้นเท่าไหร่ เท่าแขนยังไม่ถึงเลยสิบปีปลูกมาแล้วมันได้เท่าแขนนี่น่าเชื่อถือไหมครับ มันไม่น่าเชื่อถือชัดเจนมีหลักเกณฑ์นี้นะครับเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อก่อนปี
แทนและสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเขาก็มีความคาดหวังเหมือนกับเราเหมือนกัน แล้วในความคาดหวังนั้น ท่านอนุลงพื้นที่ เมื่อกี้ ท่านผอ.บอกแล้วว่ามีงบประมาณลงไปให้ให้ท่านลงพื้นที่ ไม่ว่างบประชาสัมพันธ์หรืองบลงไปติดตามหนี้ ถามว่าพอไหมพวกท่านพอไหม
ไม่พอไม่พอ
ถ้าท่านไม่พอเดี๋ยวแยกกลุ่มท่านทำยังไงไม่พอท่านจะให้ทางสำนักหนี้หรือว่าทาง สำนักงานกองทุนลดให้เหลือครึ่งเดียวดีไหม อ่าจาก ล้านสองเหลือหกแสนเอาไหม
ไม่เอา
เงียบ ถ้าว่าล้านสองไม่พอให้ไปสัก เพิ่มอีกเท่าตัวเป็นสองล้านสี่ดีไหม อ่าอันนี้เสียงดังจังเลย ครับความคาดหวังที่จะให้ท่านไปทำงานก็อยู่ที่ตัวท่าน ถ้าลูกไม่ร้องเราจะเอาอะไรให้ท่านใช่ไหมก็อยู่ที่ตัวท่าน แล้วการคาดหวัง ในการแก้ปัญหาหนี้สิน ท่านทำให้ถูก ท่านทำให้ถูกต้อง
แม้กระทั่งคนที่จะพูดเนี่ย ก็จะหลับคาไมค์แล้วทีนี้ เพราะนั้นต้องทำความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้ฟังและผู้พูด หากมีอะไรขาดตกบกพร่อง ให้ท่านยิ้มไว้ในใจ นะเพราะนั้นนะครับแต่ไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ ต้นปีที่แล้ว ที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะยกร่างตัวนี้โครงสร้างไม่ว่าเฉพาะโครงสร้างของเกษตรกรเท่านั้นแต่เราจะทำทั้งภาคส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนจังหวัด นะครับเราไปตั้งการสร้างประธานรองประธานอีกเรื่องที่ก็ว่ากันไปไอ้โครสิบเน้น ฟังนะครับ กรรมการชุดนี้เน้นฟังนะครับ เช่น ยกตัวอย่าง กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประธานอสมหรือ เลขาอสมสามผู้แทนกลุ่มปลูกข้าวผู้แทนกลุ่มปลูก
มีความพร้อมเรื่องคน เมื่อเช้าผมไปเห็น ของพะเยา บอกว่าผู้สูงอายุ ส่วนมาก ส่วนมาก จะมีเวลาว่างกัน
แต่การฟื้นฟูอาชีพเนี่ย เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเงินที่เราจะให้เกษตรกรไปนั้นเนี่ย จะสำเร็จทุกโครงการ
ไปนะครับไปมอบของขวัญให้กับพวกท่านที่เลือกท่านคณะผู้บริหารระดับประเทศในวันนั้น
ที่มาเลือกตั้ง
ที่มาเลือกตั้งนะครับ ก็มีทางปกครองจังหวัดก็เสนอมาบอกว่า
อนุกรรมการให้นะคะให้ไปต้อนรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนชื่อเขียนชื่อกรรมการไหน
นะคะ ให้ไปต้อนรับ ต่อต่อไปนี้นะคะ
บริหารเกษตรกรคนนะ
ต่อไปนี้ขอให้มีเงินงบบริหารจัดการนะคะ
อันนี้หัวหน้าเป็นคนบอกบอกให้พูดใช่ไหมครับอันนี้เป็นหัวหัวตรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ พูดเอง พูดเองเพราะว่าหัวหน้าหัวหน้าอะไรนะหัวหน้าเอ๊ะไม่รู้เรื่อง
เอาเรื่อง
นะ แต่แต่อนุกรรมการเห็นว่าควรที่จะเอา
เฉย
ว่า ไม่ไม่ได้ค่ะ
ครับผม
เนี่ยเวลาเราประชุมกันใช่ไหมคะ
เอ่ยเลยอ่ะ
เราจะเก็บกันเดือนละหนึ่งร้อยไว้เป็นกองกลาง เวลาเช็คอนุไปลง
โจทย์กับจำเลยคู่กันละ
ขออนุญาตนะคะ นะคะน้อยนะคะแล้วเวลาเราลงไปพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีงบประมาณให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าเก็บคนละร้อยเอาไว้ใช้สำหรับอะไรคะหนึ่งก็คือเวลา อ่า อ่าลงพื้นที่ทานข้าวทางรายการสองก็คือสมมติว่า อนุกรรมการเจ็บป่วยติดเข้าโรงพยาบาลแล้วก็จะซื้อกระท่อกระเช้าอะไรไป
มานะครับ หางานทำไม่ได้ไม่มีเส้นไม่มีสายนามสกุลไม่ใหญ่ไม่โตนะครับคือตรงนี้เนี่ยลูกหลานของเราก็ตกหลุมพรางในเรื่องของการศึกษาพอจบปริญญาตรีแล้วเนี่ย ทรัพย์สินที่เอาไปค้ำประกันเงินกู้ของลูกหลานเนี่ย เหมือนบันไดพาดจากหลุมพรางที่จะขึ้นมาสู่ข้างบน ได้อยู่อย่าง เสรีภาพแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขึ้นจากหลุมพรางได้ยังไงนะครับตรงนี้มันก็เป็นความทุกข์ของ พี่น้องเกษตรกรเรา ล้วนๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ควรจะรับด้วยเพราะว่ามันคือลูกหลานของพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อยู่ข้างๆเป็นศิษย์เก่าแม่ฮ่องสอนทั้งนั้น ผมเป็นประธานแม่ฮ่องสอนตั้งแต่พศ สี่สิบสี่ วันนั้นเป็นหนุ่มใหญ่ จนถึงวันนี้นะครับยี่สิบกว่าปีเป็นชายชรากำพร้าเดียวเสียแล้ว
เรียก่อนก่อนที่ท่านจะเอาเงินใส่กระเป๋านะครับแล้วก็ล้มเหลวนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเราก็อยู่ผมอยู่ในวงราชการก็รู้ว่าไปสู่ความเข้มแข็ง แต่ว่าสิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ยยังไม่ปรากฏว่าเราได้เรียบเรียงสิ่งที่ได้ทำดีประกอบดีแล้วก็นำไป
นะคะขอร้องค่ะก็ด้วยเลือดของสหกรณ์แล้วก็เราอยู่เกษตรกรมารับผิดชอบสองอำเภอสมาชิกประมาณหมื่นกว่ารายนะคะก็ดูแลกันไปส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ ที่คุยได้ก็คุยไปที่คุยไม่ได้ก็ จัดชั้นไว้ก่อน
ผมชื่อนเรศรัศมีจันทร์ครับอยู่เชียงรายครับผมจะท่านประธานไปเปิดงานให้ผมหลายรอบแล้วครับ ครับก็คืออย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยเราเราเรามองภาพไม่ใหญ่พอ ถามว่าวัวล้นตลาดวัวอะไร เราส่งเสริมถูกทางหรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ผมล่าสุดเนาะ บราซิลส่งบราซิลนะครับส่งเนื้อมาถึงจีนแหละ
ชนิดที่ส่งออกที่เคยเป็น champion product เมื่อในอดีตเมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย อ่ามันถูกครอบงำผูกขาดโดยล้งนอมินีของจีนทั้งหมด ระบบภายในความสัมพันธ์การค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็น consignment ไม่ใช่ แอล ซี ถ้าท่านแก้ไขปัญหา